แล้วก็มีเรื่องอยากพูดด้วย เพราะว่าเมื่อกี้แบบว่านั่งรถออกมาเพลินๆแล้วก็นั่งอ่าน DM แล้วก็มีประเด็นขึ้นมาค่ะ แต่ว่าก็คิดอยู่ว่าจะพูดดีไหม ถ้าพูดแล้วก็จะแบบเป็นเรื่องไหม แต่ว่าก็อยากพูดเพราะว่าพอไม่พูดแล้วก็จะคิดกันไปเองต่างๆนานา แบบว่ารู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าคนที่แบบว่าที่สงสัยก็เกิดจากแฟนคลับตัวเองด้วย ก็เลยอยากพูด แต่ว่าไม่อยากให้เป็นแบบว่าเรื่องใหญ่นะก็คือแบบว่าเราคุยกันแล้วเราก็จบ แบบว่าคุยกันเพื่อให้เข้าใจกัน ไม่ต้องมีใครไปต่อประเด็นหรือว่าเอาไปแบบว่าเพิ่มเติมต่อนะคะ อะไรเอ่ยเพราะพี่ไม่ได้DMหาเลยกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวแต่ว่าอยากพูดเฉยๆเพราะว่าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรหรอกคือไม่พูดก็ได้แหละแต่ว่าอยากพูดเพราะว่ามันจะได้แบบให้มันจบแบบว่าให้มันเคลียร์จะได้ไม่ต้องขุ่นข้องหมองใจกันนะคะ ก็คือที่หนูอ่านแล้วก็ไม่ต้องไปตามหาด้วยนะว่าใครแบบ DM หาหนูหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ่านปกติทั่วไป คือหนูอยากพูดเฉยๆซีเรียสไหมสำหรับหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแต่ว่ากลัวแบบพอหนูไม่พูดแล้วจะไปคิดต่อกันเองแล้วคนที่มีอะไร <laughs> จะแบบว่าจะคิดมากกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดมาเถอะละคนกันเองนี้ <laughs> ก็คือมีคน DM มาหาหนูถามว่าแบบ เอ้ยได้ยินมาว่าแบบเธอแบบว่าคุยกับเป็นแฟนคลับหนูแบบว่าคนหนึ่งที่เป็นแอคหนึ่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนูแต่ว่าไม่พูดชื่อแอคละกันแต่ว่าอยู่ๆก็ส่งมาหาหนูอย่างนี้หนูก็อ่ะทำไมอะไรกันอยู่ๆก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะคะก็บอกว่าพูดแบบว่าพูดจริงเลยว่าไม่ได้คุยทั้งสิ้นไม่ได้คุยเบื้องหลังหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะหนูคิดว่าอาจจะเหตุอาจจะเกิดมาจากตอน theater หรือเปล่าที่แบบว่าเล่นเล่นเยอะแบบว่าเล่นด้วยความที่ใครนั่งข้างหน้าแล้วหนูเห็นนะแล้วหนูไม่ได้ใส่คอนแทคใช่ไหมเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้เพราะว่าลองใส่แล้วแสบตาซื้อคอนแทคมาใหม่ลายใหม่ด้วยแล้วใส่แล้วแสบตาก็เลยไม่ใส่คอนแทคเพราะฉะนั้นอ่ะพอใน theater มันจะมืดใช่ไหมคะเราจะเห็นแค่ระยะแบบเห็นแบบชัดๆอะระยะแบบไม่ได้ไกลมากแล้วหนูก็จะเอ้ยเล่นแบบเล่นกับคนที่แบบว่าเอ้ยเขามองเราแล้วเขาก็เหมือนจะเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็เล่นแล้วอ่ะหนูอาจจะเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่าพอเล่นเยอะมากไปก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมา อันนี้ค่ะแต่ว่า ก็เลยอยากจะพูดให้เข้าใจว่า ไม่ได้คุยค่ะ <laughs> ก็แค่เล่นแบบว่าก็เล่นปกติปกติหนูก็ถ้าใครส่วนใหญ่นะแบบว่า มันอาจจะมีประเด็นมาตั้งแต่แรกๆแล้วแหละว่าเล่นกับคนนี้เยอะเกินไปเล่นกับคนนั้นมากเกินไปแต่ว่าที่หนูอยากพูดก็คือส่วนใหญ่เราก็จะเล่นแบบว่ากับคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเหมือนเขามองเราอยู่เราก็เลยกล้าเล่นแล้วหนูเป็นคนที่จะไม่กล้าเล่นกับคนที่ไม่ได้มองเราหรือว่าบางทีเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะ ไม่ทั่วถึงบ้างในบางทีก็ขอโทษด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เจาะจงแต่ว่าณตอนนั้นแบบเอ้ยมันเห็นมันใกล้แล้วเราก็เลยเล่นไปพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาก็เลย อยากจะมาพูดเพราะว่า อยากให้เข้าใจกันมากกว่าเพราะเห็นว่าคนกันเองอย่างที่ทุกคนบอกแหละคุยกันเองพูดกันได้อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากเล่าให้ฟังแล้วก็ ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเป็น แบบว่าคนอื่นๆที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้หวังดีก็จะไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าพอเห็นว่าเอ้ย ก็อาจจะเป็นแฟนคลับเราที่เข้าใจผิดได้ก็เลยอยากพูดเพราะว่าเห็นว่าเป็นแฟนคลับเราที่แบบอยู่กับเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากให้เข้าใจผิดกันค่ะแล้วก็ไม่ได้เครียดนะหรือว่าไม่ได้อยากห้ามใครเอาไปดราม่าต่อหรือเอาไปต่อประเด็นต่อหนูโกรธจริงๆด้วย <laughs> หนูจะไม่คุยด้วยจริงๆด้วยนะเข้าใจไหมอันนี้เราเคลียร์กันเพราะว่าไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องหรือว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นขึ้นมานะคะจบก็คือจบในนี้คือเหมือนแค่ทำความเข้าใจกันเฉยๆใช่ไหมเราก็มีเข้าใจผิดกันได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสอะไรเข้าใจไหมคะ แล้วก็ห้ามไปหาต่อว่าเอ๊ะใครสงสัยหรือใครประเด็นอะไรเข้าใจ สงสัยกันได้ก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่าหนูพอหนูเห็นแล้วหนูรู้สึกว่าเอออยากบอกก็บอกแต่ถ้าหนูอยากปล่อยเบอร์ต่อให้อันนั้นจะจริงหรือไม่จริงถ้าหนูอยากปล่อยเบอร์หนูก็ปล่อยได้แต่ว่าอันนี้หนูรู้สึกว่า พออ่านแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจนิดนึงอะไรอย่างงี้เอาจริงๆก็แอบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงตอนแรกแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรแล้วแบบว่ารู้สึกแบบทำไมถึงคิดกันไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีนิดนึง ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ โอเคโอเครู้เรื่องครับครับขอบคุณมากครับ เห็นไหมเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าเลยเราอะไร <laughs> ไม่สวยเลยเห็นไหม <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะต้องไลฟ์อยู่แล้ว เตรียมฟ้องไหมคะถ้าเราเสียหายเตรียมเอกสารเลยค่ะ <laughs> ไม่ค่ะเพราะว่า เรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันแบบว่ามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันอยากใช้เวลาให้มันแบบ happy ที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็พยายามแบบ อยากให้มันมีแต่สิ่งที่ happy happy อยากจะเก็บเกี่ยวช่วง happy happy ไว้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง ก็เลย อยากคุยเลยไม่อยากให้มันแบบ ขุ่นข้องหมองใจกันแค่นั้นเองค่ะ พี่ DM หาหนูได้ไหมคิดถึงแต่แบบว่าเลยค่ะ DM มาเลยถ้าหนูแบบ ส่วนใหญ่ถ้าหนูแบบว่างหนูก็นั่งเปิดอ่านเรื่อยๆค่ะ DM มาได้เลยค่ะใครอยากแบบเล่าอะไรให้ฟังก็เล่าได้เลย วันนี้หนูก็แบบหลายคนหนูอะประทับใจว่าคนแบบว่าเขาอะมาเล่าให้หนูฟังตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะเหมือนเล่าแบบ ที่เขาแบบเจอมาแบบในชีวิตอะไรเงี้ยคือเราอ่านเราก็เหมือนได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง <laughs> เหมือนได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเลยที่แบบว่าเขาแบบว่าเจอวันนี้เจอเรื่องอะไรหรือว่าแบบแนะนำอะไรอะไรเงี้ยแบบ แนะนำแบบว่า ทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็ อ่าน
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยหินหิน
อุ๊ย
หินตามทาง
เขาเทยางมาตอยแน่เลยมันไม่แห้ง